ท่านผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นได้ทางช่อง 4 เพชรบุรีเคเบิลทีวีในช่วงแรกเวลา 18:30 น.ช่วงต่อไปเวลา 1 นาฬิกา 6 นาฬิกา และ 13 นาฬิกา โดยสามารถรับชมย้อนหลังได้ที่ www.facebook.com/pctv2018
ข้างในมีห้องแอร์ไว้สำหรับรองแขกผู้มีเกียรติสมมุติว่าอากาศร้อนมันก็มาทานได้ แล้วก็อย่างเมนูแนะนำอาหารของเราวัตถุดิบที่มาคือเนื้อปูแกะใหม่ๆทุกวัน หอยตลับผัดน้ำพริกเผาเป็นเมนูแนะนำที่ร้าน มาใหม่ทุกวันปลาก็มาใหม่ทุกวัน แล้วก็มีอาหารปลา มีแกงเนื้อ มีแกงป่าไก่บ้าน มีเนื้อแดด มีทุกอย่าง เมนูแนะนำของร้านที่ลูกค้าสั่ง ประจำก็คือปลากระพงนึ่งมะนาว เนื้อปูดผงกะหรี่ แล้วก็ปลาทูแดดเดียว ปลาหมึกทอดกระเทียม ร้านเปิดตั้งแต่ 11 โมง ถึง เที่ยงคืนนะคะ ร้านตั้งอยู่ตรงโพไร่หวาน ถ้าสังเกตง่ายๆก็ข้าม สะพานรถไฟมา ประมาณ 200 เมตร ร้านจะอยู่ขวามือ ถ้ามาจากหาดเจ้าก็เลยหน้าราชภัฏมา เลยตลาดทุ่งลมมา ร้านจะอยู่ซ้ายมือค่ะ ค่ะสำหรับ ลูกค้าที่ว่าอยากจะมาทานอาหารแบบมีเด็กๆหรือเป็นครอบครัวหรือ วันเกิดกินแชร์ก็มาสำรองจองโต๊ะได้ข้างในนี่เรารับลูกค้าได้ประมาณ 50 คน ข้างนอกได้อีก 50 คนค่ะ คือ 083-441-4242 ค่ะสำรองจองโต๊ะได้เลยค่ะ
สนับสนุนช่วงรายการข่าวโดย PS House บริการห้องพักราคาประทับใจ
สวัสดีค่ะ มาติดตามชมการสรุปข่าวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา จะเป็นข่าวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนั้นเชิญติดตามชมค่ะ
พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานผ้าพระกฐินให้สำนักงานประกันสังคมนำมาถวายแด่พระสงฆ์ผู้อยู่ครบถ้วนพรรษา ณ วัดใหญ่สุวรรณาราม ตำบลท่าราบ อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี ซึ่งในปี 2563 นี้มีผู้มีจิตศรัทธาและประชาชนทั่วไปร่วมบริจาคเงินถวายวัดใหญ่สุวรรณาราม พระอารามหลวง รวมเป็นเงิน 5,292,999 บาท จากนั้นยังมอบทุนการศึกษาให้โรงเรียนและวิทยาลัยในพื้นที่อำเภอเมือง ทุนละ 5,000 บาท และ 10,000 บาท จำนวน 10 ทุน กรมวังผู้ใหญ่ในพระองค์ 904 พร้อมด้วยรองแม่ทัพภาคที่ 1 หัวหน้าส่วนราชการ และจิตอาสา 904 ร่วมพิธีรับพระราชทาน มอบหมวกผ้าพันคอ และเสื้อจิตอาสาพระราชทาน 904 ให้ผู้สำเร็จการอบรม หลักสูตรจิตอาสา 904 หลักสูตรพื้นฐาน ภาค 1 รุ่นที่ 1/63 จำนวน 199 คน เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรีพร้อมภาคีเครือข่ายร่วมการจัดงานวันพระบิดาแห่งการแพทย์แผนไทยและวันภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยแห่งชาติประจำปี 2563 เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 แห่งราชวงศ์จักรีพระบิดาแห่งการแพทย์แผนไทยและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงทำนุบำรุงการแพทย์แผนไทยได้ทรงรวบรวมองค์ความรู้ด้านการแพทย์แผนไทยทำให้ภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยเป็นรากฐานในการดูแลสุขภาพที่สำคัญอีกสาขาหนึ่งของชาติไทย พระครูพัชรคุณาธร เจ้าอาวาสวัดต้นสน และพระภิกษุ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และพุทธศาสนิกชน ร่วมกราบนมัสการปิดทององค์หลวงพ่อสำริดก่อนที่จะอาราธนาหลวงพ่อสำริดและพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ แห่ลงจากมณฑปเพื่อไปลงเรือล่องไปตามลำคลองบ้านแหลม ก่อนที่จะนำขึ้นรถยนต์แห่เข้าไปในตัวเมืองเพชรบุรี และอัญเชิญกลับมาประดิษฐานอย่างมณฑปวัดต้นสน เพื่อให้ประชาชนได้กราบนมัสการภายในงานประจำปีวัดต้นสน ตำบลบ้านลาดจัดกิจกรรมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และเปิดงานประเพณีลอยกระทง ประจำปี 2563 ที่วัดไม้รวกสุขาราม เพื่อเป็นการอนุรักษ์และส่งเสริมประเพณีให้อยู่คู่กับคนไทยสืบต่อไป อีกทั้งเพื่อเป็นการขอขมาพระแม่คงคา รวมถึงเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวนำรายได้มาสู่ท้องถิ่น และเพื่อให้ประชาชนได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรตามประเพณี เสริมความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว จังหวัดเพชรบุรีน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและสังคมฐานราก โดยเน้นให้ประชาชนรู้คุณค่า น้ำและดิน เพื่อให้คนในชุมชนสามารถพัฒนาแก้ไขปัญหาด้วยตนเอง ซึ่งจะช่วยต่อยอด สร้างพื้นที่การเกษตรเป็นทางเลือกในการประกอบอาชีพให้กับประชาชน พร้อมอบรมเจ้าหน้าที่จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจในหลักการและการปฏิบัติ สามารถถ่ายทอดความรู้ที่ได้รับให้แก่ประชาชนในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีร่วมลงนามข้อตกลงความร่วมมือ MOU จังหวัดเพชรบุรีว่าด้วยการประสานความร่วมมือทางวิชาการและปฏิบัติการเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นเพื่อพัฒนาศักยภาพของบุคลากรในชุมชนและพัฒนาระบบบริหารจัดการยกระดับคุณภาพชีวิตชุมชนในด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมการศึกษาและศิลปวัฒนธรรมสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนเน้นการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ของชุมชนให้มีทักษะความรู้และความสามารถในด้านการบริหารจัดการที่ดี ตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีก็ได้ประชุมแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุโดยเน้นการปลูกฝังเด็กรวมถึงเยาวชนในเรื่องการสร้างจิตสำนึกในการใช้รถใช้ถนนร่วมกันซึ่งจะเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนพร้อมกำชับทุกสถานีเร่งขับเคลื่อนแก้ปัญหาอุบัติเหตุจราจรอย่างจริงจังนอกจากนี้ยังมีการเตรียมความพร้อมการก่อสร้างสะพานลอยข้ามถนนเพชรเกษมเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นกับประชาชน เทศบาลตำบลหาดเจ้าสำราญจัดงานชมวาฬทานปูแอดหาดเจ้าสำราญปีที่ 7 เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการท่องเที่ยวของจังหวัดเพชรบุรีและหาดเจ้าสำราญโดยให้นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวชมวาฬบรูด้าในทะเลจังหวัดเพชรบุรีและทานปูม้ารวมถึงอาหารทะเลที่ขึ้นชื่อของหาดเจ้าสำราญและยังมีการออกร้านจำหน่ายสินค้าโอท็อปในพื้นที่หาดเจ้าสำราญให้นักท่องเที่ยวได้เลือกซื้ออีกด้วย จังหวัดเพชรบุรีจัดเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตลาดสะพานปูชักอำเภอชะอำเพื่อตรวจสอบเรื่องร้องเรียนหลังมีนักท่องเที่ยวร้องเรียนว่าอาจจะมีการโกงตาชั่งจำหน่ายอาหารทะเลแต่จากการลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยการตรวจสอบตาชั่งของผู้ค้าอาหารทะเลที่ตลาดแห่งนี้ปรากฏว่าไม่พบเครื่องชั่งที่ไม่ถูกต้องแต่อย่างใดอย่างไรก็ตามทางจังหวัดเพชรบุรีจะส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบตาชั่งตลาดแห่งนี้รวมถึงพื้นที่อื่นๆอย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้บริโภค นายประดิษฐ์เหลืองอร่ามสมาชิกวุฒิสภาเดินทางไปยังจุดก่อสร้างทางยกระดับข้ามทางรถไฟทางคู่บริเวณรอยต่อหมู่ที่ 1 ตำบลหนองศาลาอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีเพื่อตรวจสอบปัญหาผลกระทบจากการสร้างรถไฟทางคู่และการใช้เส้นทางเบี่ยงในการข้ามฟากไปมาบริเวณดังกล่าว โดยเบื้องต้นทางผู้รับเหมาโครงการยินดีดำเนินการตามข้อเสนอของชาวบ้านโดยจะเริ่มดำเนินการปรับปรุงทางเบี่ยงดังกล่าวภายในสิ้นเดือนตุลาคมนี้ ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองเพชรบุรีร่วมกับโรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรีจัดซ้อมแผนเผชิญเหตุรับมือวัยรุ่นยกพวกตีกันในโรงพยาบาลโดยได้สมมุติเหตุการณ์ขึ้นว่ามีกลุ่มวัยรุ่นยกพวกตีกันและมีฝ่ายที่ได้รับบาดเจ็บจนต้องนำส่งโรงพยาบาลเพื่อรักษาบาดแผลแต่ปรากฏว่ามีกลุ่มคู่อริโกรธแค้นที่เพื่อนของตัวเองถูกทำร้ายได้เข้ามาเพื่อแก้แค้นกับผู้ป่วยและเพื่อนโดยเข้ามาในอาคารห้องฉุกเฉินก่อกวนโวยวายและใช้กำลังชกต่อยกันเพื่อเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นและเพื่อให้เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลรู้หลักการป้องกันตนเองและผู้ป่วย
บันทึกในอดีต วันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2432 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดตั้งโรงพยาบาลคนเสียจริต ขึ้นที่ปากคลองสาน เป็นโรงพยาบาลจิตเวชศาสตร์แห่งแรกของประเทศไทย รับผู้ป่วยไว้รักษาครั้งแรก 30 คน ภายหลังเปลี่ยนชื่อเป็นโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยา และต่อมาในปี 2545 เปลี่ยนชื่อเป็นสถาบันจิตเวชศาสตร์สมเด็จเจ้าพระยา
ปิดท้ายการสรุปข่าวสัปดาห์นี้กันที่ตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดสถานีตำรวจภูธรเมืองเพชรบุรีร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจับคนลักลอบขายยาอันตรายโดยไม่มีใบอนุญาตได้พร้อมของกลางกว่า120 ขวดที่ร้านขายของชำแห่งหนึ่งในตำบลโพไร่หวานอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีหลังได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่ามีการลักลอบจำหน่ายยาสูตรน้ำแก้ไอซึ่งเป็นยาอันตรายและเป็นส่วนผสมของการทำน้ำใบกระท่อมให้แก่กลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่โดยผู้ต้องหารับว่าเป็นคนจำหน่ายยาดังกล่าวจริงโดยได้มีการรับฝากขายมาจากชายคนหนึ่งแต่ไม่ทราบชื่อและที่อยู่แต่อย่างใด
ช่วงนี้ติดตามชมข่าวบริการค่ะ
สนับสนุนข่าวโดยเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สาขาโรบินสันเพชรบุรี สอบถามโปรแกรมหนัง โทร 032-491-891 ช่องทางการติดต่อห้างหุ้นส่วนจำกัดเพชรบุรีเคเบิลทีวี หมายเลขโทรศัพท์ 032-425-666 แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ติดต่อฝ่ายข่าวต่อ 12 หรือที่แฟนเพจ Facebook ข่าวเพชรบุรีโดยเพชรบุรีเคเบิลทีวี แฟกซ์ต่อ 13 ฝ่ายบัญชีต่อ 14 ฝ่ายช่างติดต่องานติดตั้งและซ่อมบำรุงต่อ 18 หรือที่สายด่วน 083-062-5529
ข้างในมีห้องแอร์ไว้สำหรับรองแขกผู้มีเกียรติสมมุติว่าอากาศร้อนมันก็มาทานได้ แล้วก็อย่างเมนูแนะนำอาหารของเราวัตถุดิบที่มาคือเนื้อปูแกะใหม่ๆทุกวัน หอยตลับผัดน้ำพริกเผาเป็นเมนูแนะนำที่ร้าน มาใหม่ทุกวันปลาก็มาใหม่ทุกวัน แล้วก็มีอาหารปลา มีแกงเนื้อ มีแกงป่าไก่บ้าน มีเนื้อแดด มีทุกอย่าง เมนูแนะนำของร้านที่ลูกค้าสั่ง ประจำก็คือปลากระพงนึ่งมะนาว เนื้อปูดผงกะหรี่ แล้วก็ปลาทูแดดเดียว ปลาหมึกทอดกระเทียม ร้านเปิดตั้งแต่ 11 โมง ถึงเที่ยงคืนนะคะ ร้านตั้งอยู่ตรงโพไร่หวาน ถ้าสังเกตง่ายๆก็ข้าม สะพานรถไฟมา ประมาณ 200 เมตร ร้านจะอยู่ขวามือ ถ้ามาจากหาดเจ้าก็เลยหน้าราชภัฏมา เลยตลาดทุ่งลมมา ร้านจะอยู่ซ้ายมือค่ะ ค่ะสำหรับ ลูกค้าที่ว่าอยากจะมาทานอาหารแบบมีเด็กๆหรือเป็นครอบครัวหรือ วันเกิดกินแชร์ก็มาสำรองจองโต๊ะได้ข้างในนี่เรารับลูกค้าได้ประมาณ 50 คน ข้างนอกได้อีก 50 คนค่ะ คือ 083-441-4242 ค่ะสำรองจองโต๊ะได้เลยค่ะ
PS House ห้องพักกลางเมืองราคาประทับใจ ห้องพักรายวันเพียงวันละ 450 บาท พิเศษห้องพักชั่วคราวเหลือเพียง 200 บาท จากราคาปกติ 250 บาท PS House ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลโพไร่หวาน ทางไปราชภัฏเพชรบุรี ข้ามทางรถไฟไปประมาณ 500 เมตร อยู่ทางขวามือ สำรองห้องพักได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 032-473-475 และ 088-659-3638 คุณพุทธิพงศ์ผู้จัดการ PS House
ทั้งหมดก็เป็นการสรุปข่าวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ที่ทาง www.facebook.com/pctv2018 สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสำนักงานจัดหางานเพชรบุรีนะคะ มีภารกิจหลายด้านค่ะที่เราจะต้องแจ้งให้ประชาชนนะคะได้รับข่าวสารแต่ทีเนี้ยข่าวสารหนึ่งก็คือจะเป็นข่าวสารในเรื่องของการบริหารจัดการต่างด้าวการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวเป็นภารกิจหนึ่งที่คนไทยห่วงใยว่าอาชีพเนี้ยทำไมอ่ะเวลาคนว่างงานโควิดแล้วทำไมถึงยังให้ต่างด้าวทำงานอะไรเงี้ยนะคะทุกคนก็เป็นห่วงว่าทำไมไม่จ้างคนไทยทำไมไม่จ้างคนไทยแต่ทีเนี้ยเราก็อยากให้ทุกท่านได้รับรู้ว่างานอะไรบ้างที่เราหวงสงวนไว้ให้คนไทยเพื่อเป็นการที่จะอนุรักษ์อัตลักษณ์ของความเป็นไทยและเก็บอาชีพนี้ไว้ให้กับคนไทยนะคะตรงเนี้ยเราจึงได้มีการอยากให้ทุกท่านได้รู้ว่าอาชีพอะไรที่เราสงวนไว้ให้ท่านนะไว้ให้คนไทยทั้งหมดอาชีพอะไรที่เราให้คนไทยทำได้ซึ่งเดิมนะคะประกาศในราชกิจจานุเบกษาในเรื่องของงานห้ามเรามีทั้งหมดเนี่ยนะคะตั้งแต่ปี 2522 มีทั้งหมด 39 อาชีพแต่ 39 อาชีพท่านรู้ไหมคะว่ามันมีบางอาชีพที่คนไทยไม่ทำอย่างเช่นอาชีพกรรมกร ประมงก็ไม่มีคนไทยทำอันนี้นะคะเขาจึงมีการปรับเปลี่ยนนะคะการปรับเปลี่ยนว่าอาชีพเนี้ยยกให้คนต่างด้าวไปทำเลยแต่การที่จะให้ทำมีเงื่อนไขว่าจะทำอย่างไรบ้างอย่างเช่นณตอนนี้จากเดิม 39 อาชีพ เราเปลี่ยนมาเป็น 40 อาชีพ เพราะเนื่องจากมีข้อเรียกร้อง อย่างเช่นว่าอะไรคะ ประมงไม่มีคนไทยทำแน่นอน ไม่มีใครลงทะเลแน่นอน เพราะอดหลับอดนอนกลางดึกกลางดื่นอย่างเงี้ยนะคะ หรืองานอะไรคะ เลือกปลาคัดปลาแยกปลา หรือยืนนานๆในงานโรงงาน เพราะอะไรคนไทยเราเป็นไงคะ การศึกษาสูงขึ้น เรียนมากขึ้น จบป.ตรีป.โทกันหมดแล้ว เพราะฉะนั้นการที่จะทำงาน 3D หรืองานสกปรกแบบนี้เราไม่ทำกัน ดังนั้นจึงมีการปรับปรุงแก้ไขนะคะ ประกาศงานห้ามเพิ่มขึ้นมานะคะ โดยมีเงื่อนไขว่าอย่างเช่นมีทั้งหมดเนี่ย40 บัญชี40 อาชีพนะคะ ซึ่งเป็นบัญชีใหม่ บัญชีใหม่เนี่ยเราจะมีเลยว่าอะไรที่ห้ามคนต่างด้าวทำเด็ดขาด ห้ามต่างด้าวทำเด็ดขาดเนี่ยคือบัญชีที่ 1 จะมี 27 อาชีพ อย่างเช่น เร่ขายของหน้าเร่ขายสินค้า เราก็ไม่ให้ อันนี้ค่ะนี่คือเป็น 40 บัญชีแรก เดี๋ยวเราจะลงมาลงรายละเอียดกันว่า 27 อาชีพที่ห้ามเด็ดขาดคืออะไรบ้างนะคะส่วนใหญ่จะเป็นอาชีพที่เป็นอัตลักษณ์ของความเป็นไทย เราต้องเก็บไว้ อย่างเช่นมัคคุเทศก์เรารู้ดีที่สุดว่ามัคคุเทศก์เป็นยังไง เพราะฉะนั้นเราต้องเก็บอาชีพนี้ไว้กับให้คนไทยนะคะและต่อไปก็คือบัญชีที่ 2 บัญชีที่2นะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับข้อตกลงของ EEC 10 ประเทศเราตกลงกันตัวเนี้ยเราต้องรักษามาตรฐานไว้นะคะ ว่าอนุรักษ์ไว้ให้คนไทยอะไรบ้าง จริงๆเรามีการทำเยอะมากเลยนะ แต่ว่าเราเก็บ3อาชีพเนี้ยที่เราตกลงกับ10ประเทศได้ว่ามีอาชีพอะไรบ้าง แล้วรายบัญชีที่ 3 ก็เป็นบัญชี 8 อาชีพนะคะมี 8 อาชีพ ก็คืออาชีพเนี้ยจะสามารถให้คนต่างด้าว 3 สัญชาตินะคะรวมทั้งอีกสัญชาติหนึ่งก็คือเวียดนามนะคะที่จะเข้ามาได้ แต่ต้องเข้ามาโดยเงื่อนไขของ MOU ที่สามารถทำงานในอาชีพนี้ได้ แล้วบัญชีที่ 4 มีทั้งหมด 8 อาชีพนะคะ บัญชีที่ 3 มี 8 นะคะ มีทั้งหมด 8 อาชีพ แต่บัญชีที่ 4 มีเพียง 2 อาชีพที่เราเคยให้เดิมอยู่แล้ว3สัญชาติเนี่ยก็คือกรรมกร แต่เมื่อก่อนมีคนรับใช้ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่คนรับใช้ เนื่องจากมีการข้อเรียกร้องว่าคนไทยทิ้งร้านไว้ แล้วให้คนต่างด้าวขายอะไรเงี้ยก็เลยมีเพิ่มมาอีกหนึ่งอาชีพก็คือเป็นการแบบขายสินค้าหน้าร้านนะคะ ขายสินค้าหน้าร้านเนี่ยคือเป็นอาชีพที่เพิ่มเติมขึ้นมา แต่สิ่งเหล่านี้ทุกท่านต้องเข้าใจว่า อะไรที่ให้ได้แบบมีเงื่อนไข แล้วนายจ้างต้องทำยังไงในการจะเปลี่ยนจากเดิมที่เป็นกรรมกรจะไปเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเนี่ยที่ให้ได้เนี่ยต้องทำอย่างไรทำแบบไหน และอาชีพที่ห้ามเด็ดขาด เราจะทำยังไงเพื่อสงวนสิทธิ์คนไทยไว้ให้คนไทยเนี่ยไว้ทำงานอย่างเช่นเหมือนอะไรคะเร่ขายสินค้า พวกเราเนี่ยขายตรงไหนก็ได้ คนไทยขายตรงไหนก็ได้ แต่ปรากฏว่าเวียดนามพม่าที่เดินขายสินค้าของเป็นของตัวเองกิจการของตัวเองอันนี้ไม่ได้ เราต้องสงวนไว้ อย่างเช่นการเจียระไนเพชรพลอย หรือแม้กระทั่งนวดแผนไทย นวดแผนไทยเราก็ต้องเก็บไว้เพราะอะไรคะนวดแผนไทยมันเป็นสิ่งที่คนไทยได้คิดมาเหมือนจากวัดโพเนี่ยโอ้โหถ้าดัดฤาษีดัดตนอะไรทั้งหลายเนี่ยมันเป็นอาชีพที่ต้องเก็บไว้ให้พวกเราลูกหลานไทยเก็บไว้ในการที่จะรักษาไว้ซึ่งอัตลักษณ์ของความเป็นไทยแต่สิ่งเหล่านี้ทุกท่านต้องรับทราบนะคะ นี่คือความมั่นคงของชาตินี่คือความที่เป็นอัตลักษณ์ของประเทศไทยอาชีพทั้งหลายถ้าทุกคนสงวนไว้ว่านี่ของเราถ้ารู้เบาะแสหรือใครทำที่ไม่ถูกต้องท่านต้องแจ้งเดี๋ยวเราจะมาลงดีเทลของแต่ละอาชีพว่าอาชีพที่ห้ามเด็ดขาดคืออะไรบ้างแล้วท่านต้องคิดเลยนะคะตรงเนี้ยเราต้องสงวนไว้ให้ลูกหลานเราวันนี้เราอาจจะปล่อยปละละเลยแต่ต่อไปเราต้องเก็บไว้ให้ลูกหลานเราสถานการณ์โควิดไม่รู้จะมีอีกยาวนานแค่ไหนดังนั้นการขายของหน้าร้านการที่จะเป็นมัคคุเทศก์หรืออะไรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยหรือนายหน้าเนี่ยเยอะมากเลยนะคะที่ต่างด้าวสามสัญชาติมาแอบลักลอบทำเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่เราต้องสงวนไว้ขอให้คนเมืองเพชรรักษาอาชีพไว้เพราะคนไทยไม่มีใครรู้ดีเท่ากับคนไทยด้วยกันว่าอาชีพไหนที่เป็นสิ่งที่เราต้องสงวนนะคะขอให้ทุกท่านดูแลในเรื่องของอาชีพที่เราต้องสงวนไว้อาชีพที่เราต้องให้ถ้าเราไม่รู้เราจะรักษาอาชีพของเราไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่บัญชีที่1ที่มีทั้งหมด27อาชีพนะคะเป็นการที่งานที่เป็นห้ามคนต่างด้าวทำเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นสามสัญชาติหรือเป็นแรงงานที่มี skill มีฝีมือก็ห้ามทำเด็ดขาดตัวเนี้ยงานที่เราสงวนไว้ก็คือการแกะสลักไม้ขับขี่ยานยนต์การขายทอดตลาดเจียระไนเพชรพลอยงานเสริมสวยงานทอผ้าด้วยมือนะคะแล้วก็งานทอเสื่อ งานทำกระดาษสาด้วยมือ งานทำเครื่องเขิน งานทำเครื่องเขินตรงเนี้ยสิ่งที่ตรงเนี้ยที่เราต้องดูก็คืองานทำเครื่องเขินเครื่องดนตรีไทยเห็นไหมคะเป็นความเป็นไทยหมดเลยค่ะเครื่องถมการทำเงินทองนาคการทำร่มการทำลงหินตุ๊กตาทำบาตรทำผ้าด้วยมือพระพุทธรูปทำร่มนายหน้าตัวแทนนวดแผนไทยมวลบุรีเห็นไหมคะเรายังเก็บไว้เลยมัคคุเทศก์งานเร่ขายสินค้างานเรียงตัวอักษรตามโรงพิมพ์ต่างๆนะคะแล้วก็งานสาวบิดเกลียวไหม งานเลขานุการ งานบริการทางกฎหมาย สิ่งเหล่านี้เป็นงานที่เราต้องสงวนไว้ เพราะเนื่องจากงานทั้งนี้งานเหล่านี้เป็นงานที่เป็นอัตลักษณ์ของความเป็นไทย อย่างเช่น ถ้าหากว่าเราบอกว่างานหล่อพระพุทธรูป พระพุทธรูปของอะไรคะ พระพุทธรูปของประเทศหนึ่งอาจจะลืมตา แต่พระพุทธรูปของประเทศไทยเป็นไงคะ ท่านหลับตา ท่านจะเหมือนกับทำสมาธิ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็จะมีความแตกต่างกัน พระพุทธรูปยังแตกต่างกัน เหมือนการขับขี่รถยนต์ก็เป็นสิ่งที่เราสงวนเพราะอะไรคะ เพราะการขับขี่รถยนต์เป็นความไม่มั่นคง ถ้าหากว่าต่างด้าวขับรถแล้วมีวัตถุระเบิดไปวางที่ไหนเนี่ยมันก็ปัจจัยความเสี่ยง ช่างเนี่ยนายท้ายเรือเขาก็สงวนไว้ เพราะมันเป็นการขับขี่ยานยนต์เหมือนกัน เขาถือว่าเป็นยานยนต์เหมือนกัน และอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างเช่น อาชีพของการอะไรคะ นวดแผนไทย มักจะมีแฝงในการนวดที่เป็นสปากับนวดแผนไทย การนวดสปา มีเอาทางฝั่งยุโรปเนี่ยมาผสมผสาน แต่ตัวเนี้ยจะไม่มีเลยนะคะ ถ้านวดแผนไทยจะเป็นฤาษีดัดตนเรือทั้งหลาย และในส่วนอีกงานหนึ่งจะเป็นงานมัคคุเทศก์มัคคุเทศก์เราก็ต้องสงวน ถามว่าจังหวัดเพชรบุรีใครจะรู้ดีถ้าว่าทำไมถึงมีปราสาทแดงที่เขาพระนครคีรี มีเพราะอะไรคะ เพราะเรามีอัตลักษณ์ความเป็นมา ซึ่งใครก็เล่าไม่ได้ เท่ากับมัคคุเทศก์ของไทย มัคคุเทศก์ของไทยจะถูกถ่ายทอดมาแล้วว่าพระนครคีรีเกิดมาได้ยังไง อันนี้แหละค่ะ เป็นอาชีพที่เราต้องสงวนไว้และส่วนใหญ่คนจะไม่เข้าใจ เร่ขายสินค้าก็เหมือนกัน ต่างด้าวไปเที่ยวขายของตามตลาดนัดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย อันนี้ก็ทำไม่ได้ค่ะ เพราะเป็นอาชีพที่สงวนไว้สำหรับให้คนไทยเท่านั้น ถ้าหากว่าพวกเราไม่รักษาอาชีพเหล่านี้ 27 อาชีพไว้ แล้วเราจะให้พวกเขาทำหมดหรอคะ เราต้องเก็บไว้ให้คนไทยค่ะ